นี่ครับผม ผม ครับผมขี่ครับ สวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผมมื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากะเขาจะตำมือแล้วครับผมเปลืองแห้งครับช่วงนี้ครับผมเพราะว่ามันยิ่งปลายิ่งหนูเนี่ยเนาะช่วงนี้ก็มักให้มักหยังมักไหม้ก็เริ่มเป็นครับเบิดหน้าฝนมากอะ ไอ้ตำรู้ครับผมยิ่งเทื่อกับไปน้ำหมูน้ำขวก เขามาสิก็แบ่งให้เขาครับผมเขาขอก็ได้แบ่งให้เขามันก็เลยเบิดไว้ครับผมหนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้ทายตอนตำเนาะถ้าบางคนเพิ่นว่าถามหาสูตรหาหยังยังซั่นจังซี่ หนุ่มบ้านป่าก็เฮ็ดไปหลายคลิปแล้วครับผมก็บอกแล้วว่าสูตรบ่ตายตัวให้ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆที่เคยหนุ่มบ้านป่าเฮ็ดลงไว้ครับผมอธิบายไปเบิดแล้วครับผมขอสูตรแหน่ขอสูตรแหน่จังซั่นจังซี่ หนุ่มบ้านป่าบอกไปเบิดแล้วคือสูตรบ่ตายตัวครับผมอืมสูตรบ่ตายตัวต้องได้ปรุงใส่ให้ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดบอกว่าขอสูตรขอสูตรเนาะเคยอธิบายเบิดแล้วครับผมจักสิให้หนุ่มบ้านป่าพิมพ์ว่า ว่ารถไฟมาดังแห้งแท้เสหนุ่มบ้านป่าพิมพ์มาสองหนึ่งสามหนึ่งมันบ่ตายตัวครับผมหันไปเฮ็ดมันก็สิบ่ได้คือหนุ่มบ้านป่าเฮ็ดจังซี่นะแต่หนุ่มบ้านป่าเฮ็ดคู่มือเฮ็ดดูก็ยังได้ผสมอีกครับบ่ตายตัวครับให้ไปย้อนเบิ่งถ้าบอกว่าสูตรบ่ตายตัวให้ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆเดี๋ยวสิเข้าใจเองครับ มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็ตำแล้วครับผมมือประมาณห้าขีดครับผม ก็สิมาลองเบิ่งได้ยินตาเพิ่นว่านี่ครับเนาะ ตัวนี้นี่เป็นกระดาษกาไก่เนาะครับเนาะกระดาษกาไก่ครับผมนี่กาไก่อืมพันยาสูบเฮานี่ล่ะกระดาษพันยาสูบ นี่หนุ่มบ้านป่ามือเทใส่แล้วครับผมแต่ก็อยากให้พี่น้องเห็นน้ำกันทุกคนเนาะ ตัวนี้นี่เป็นกระดาษทิชชู่ครับผมอืมทิชชู่ ตัวนี้นี่เป็นกระดาษสมุดครับผม หนุ่มบ้านป่าบ่มีกระดาษ เอ สี่ ครับผมรู้สึกว่าบางกว่า เอ สี่ อยู่เด้อ ผู้ลางคนเพิ่นก็มาว่าโอ้ยมือดีจังซั่นจังซี่ต้องจูดใส่อัน ต้องสูดจูดใส่กระดาษพันยาสูบบ่ใหม่ครับผมอืม อันมือดีนี่ต้องจูดใส่กระดาษทิชชู่บ่ใหม่หนุ่มบ้านป่าบอกตรงๆเลย ใหม่ครับผมอืมใหม่ใหม่ใหม่ เป็นยังไงสิบ่ใหม่เดียวนี่ นี่ตัวนี้เป็นกระดาษแต่สมมุติเนาะครับเนาะ ใหม่เด้อพี่น้องเด้อใหม่อืมลองมาให้กันเบิ่งเลยครับผม เอาใส่ละกาแฟบัดนี้ เอาไปเอากาแฟก่อนครับโอ้นี่เด็กกาแฟ เป็นหยังมันสิบ่ใหม่ครับผม คันไผเฮ็ดบ่ใหม่นั่นส่งไม่นุ่มบ้านป่าเนี่ยอย่าอย่าสิว่าแต่เขาว่าเนาะเขาว่าน่ะเขาน่ะเป็นไผครับผมมันเป็นไปบ่ได้ที่มันจะบ่ใหม่ครับผม พี่กระดาษอันนี้บ่ฮู้เด้อนี่กระดาษสมุดครับผมเพราะว่ามันจากหนากว่าม้วนนี่อันนี้เป็นกาไก่ทิชชู่ครับผมจูดจังได๋ก็ใหม่ครับผม อืมผู้ใดเว้าหวานบ่ใหม่เดียวนี่อันนี้เอาไว้ไกลๆก่อนครับผมสิเดียนใส่ คันบ่ใหม่นั่นส่งไม่นุ่มบ้านป่าเบิ่งแน่ครับผมอยากเห็นเป็นบุญตาคือกันเนาะว่ากระดาษทิชชู่บ่ใหม่เนาะอืม หนุ่มบ้านป่าก็เฮ็ดบ่ได้ครับผมเพิ่นคนมันว่าโอ้ยของผมพ่อใหญ่ผมตำน่ะบอกห้อยจูใส่กระดาษกาไก่บ่ใหม่ว่าซั่น เศร้าครับผม อย่าว่าเขาว่าให้เอามาเบิ่งครับผม นี่สิลองตามลำดับเลยครับผมกระดาษทิชชู่เอากระดาษกาไก่ก่อน มือบ่ดีบ่คือบ่ติดลื่นบ่เป็นทาง อืมคันว่าเป็นทานแล้วนั่นติดได้พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับผมจะให้ให้เขาตัวได้ หน่วย นี่ครับผม เบิ่งน้ำกันเลยครับผม ใหม่ครับผมนี่แหละใหม่ไม่ใหม่นี่เนาะ มื้อนี้ก็จูดในเฮือนครับผมเพราะว่ามันอันนั้น ใหม่เด้อพี่น้องเด้อใหม่น้อยๆแล้วก็ค่อยล่ามมื้อนี้เฮ็ดในเฮือนครับผมเพราะว่ามันล่มเนาะยามนี้เนาะ อืมบานนี้เป็นกระดาษ เอ้า บานนี้เป็นกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่กับไม้ครับผมอืมประมาณนี้เบิ่งน้ำกันเลยครับผม นี่แหละ หมอดก้อนที่ใหม่เฮือนนุ่มบ้านป่าอืม ต่อไปเป็นกระดาษสมุดครับผม กระดาษสมุดนี่บ่ฮู้ว่าจะใหม่บ่ใหม่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันอยากบางกว่า เอ สี่ แต่ เอ สี่ นี่บ่ใหม่ครับผมนุ่มบ้านป่าบ่มี เอ สี่ ครับผม ใหม่บ่เนาะครับเนาะ อืมแต่ว่านุ่มบ้านป่าบ่มี เอ สี่ ครับผมสมุดนี่แหละสมุดเขียนหนังสือเฮานี่แหละ นี่ครับผมสมุดบ่ใหม่เด้อพี่น้องกระดาษสมุด เบิ่งไปน้ำกันครับผม สมุดนี่บ่ใหม่ครับผม นี่แหละครับผมบ่ใหม่สมุดแต่ว่าสองอันนั้น เอ สี่ กับเช็ดชู่น่ะใหม่ครับผมเอออย่าให้เขาตัวได้ครับผมถ้าผู้ใดเฮ็ดได้เอามาให้หนุ่มบ้านป่าเบิ่งเนี่ยครับผม ครับผมหนุ่มบ้านป่าก็เอามือใส่มือไว้แล้วเนาะ เฮ็ดใส่มือแล้วเพิ่นก็บอกว่าของเพิ่นนั่นของปู่เพิ่นน่ะบ่ของผมน่ะบ่ ใส่กระดาษกาไก่ฟันยาสูบนี่บ่ใหม่ของผมนี่ใส่กระดาษทิชชู่บ่ใหม่ครับผมเหนือกว่ามือแล้วก็ยังมีกระดาษบ่ใหม่อีกเด้อเออ โอ้ยตรงบ้านป่าคันเว้าแต่ผู้ซ้ำหนึ่งต่ำนี่ก็บ่กล้าจูดใส่มือดอกครับผม มันก็จะมีคนกว่าเฮานะแต่ว่าก็บ่ได้ว่ากันดอกครับผมแต่ว่าก็มันว่า กะหนุ่มบ้านป่าก็บ่ฮู้ซ่านะแต่ว่าอยากมาเฮ็ดความเป็นจริงให้พี่น้องเบิ่งเขาเจ้าเว้าจังไดหนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้ฮู้ซ่าดอกครับผมฮู้เฮาก็ฮู้อยู่แก่ใจครับผมฮู้เบิดนั่นล่ะบางเทื่อก็เลือกที่จะเว้าเลือกที่จะบ่เว้าครับเนาะอันนี้มาเฮ็ดก็มันว่าไปขิงใส่ไผเนาะครับเนาะก็มาเฮ็ดให้พี่น้องพิสูจน์ไปเบิ่งไปนำกันครับผมอืมเอาความจริงว่ากันครับผม อย่าสิว่าแต่เขาว่าเขาน่ะเป็นไผนะ อ้าว ไม่ว่าเป็นทานมาบัด เขานั้นผู้ใดครับผมเขาอั่น เออคันเขาว่าต้องมีหลักฐานในเบิ่งครับผมจังสิเชื่อเนาะจะไปเชื่อคนง่ายครับผม ครับผมขี่ก็ประมาณนี้ครับผม นี่แหละเบิ่งนำกันครับผม อืม นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้ครับผมอืมนั่นละคันเรื่องสูตรเรื่องหยังไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆครับผมหนุ่มบ้านป่ากะเฮ็ดอธิบายไปเบิดแล้วครับ อืมจักสิไปตอบว่าจังไดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบครับ